3 2 1เริ่ม record แล้วครับผม
โอเค
ขอต้อนรับเข้าสู่ Where to Run Quarantine Session นะฮะ การรีวิวรองเท้าออนไลน์ครั้งแรกในประเทศไทย เป็นการ collab ออนไลน์นะแอดมินพัทก็อยู่บ้านแอดมินพัทผมก็อยู่บ้านผม เชื้อโรคต่างๆ ก็ไม่สามารถหยุดพวกเราได้ฮะ เราต้องทำงานกันต่อไป
แน่นอน
วันนี้นะฮะ ตามชื่อข้างล่างเลยที่เห็นนะฮะ ก็คือเปิดกล่อง The North Face Ultra Swift ก็ต้องพูดตรงๆว่าด้วยความที่ช่วงนี้สถานการณ์มันไม่เอื้ออำนวยให้เราออกไปวิ่งทดสอบมาก เราอาจจะยังไม่ได้พูดถึงเรื่องของความรู้สึกของการใช้งานมาก แต่ว่าเราจะมาพูดถึงสเปคของรองเท้า แล้วก็มาดูว่าเทคโนโลยีต่างๆที่น่าสนใจ แต่ว่าแอดมินพัทเนี่ยอาจจะลองไปแล้วบ้างสักประมาณ 10 โลอะไรประมาณนี้ไหม
ประมาณ15โล20โลมั้ง ประมาณนี้แหละ
ยังไม่ได้จริงจังมากนะ คุณมีอะไรจะพูดถึง The North Face ไหมก่อนอื่น เรื่องของการวิ่งเทรลก็ได้
ก่อนอื่นต้องบอกว่าก็มี บางรายการที่ผมสนใจนะครับแล้วก็ว่าจะไปกับครอบครัวคือผมมี น้าของผมเนี่ยนะครับที่ คือแกชอบวิ่งเทรลมากนะครับก็
ครับ
น้าผมเนี่ยก็ได้ชวนไปหลายรายการมากเลยแล้วแกก็เป็นนักวิ่งที่ก็ต้องบอกว่าเป็นระดับโพเดียมนะเพราะฉะนั้นก็แต่แกชอบเทรลวิ่งเทรลอย่างเดียว ก็เลยวางแผนกันว่าจะไปหลายที่เลยนะครับก็คือมีผมมีน้องสาวผมมีครอบครัวผมก็จะไปกันปรากฏว่าก็ ไม่ได้ไปเพราะว่าเนี่ยแหละครับเรื่องของไวรัสโควิด -19 ทำให้หลายรายการก็ต้องหยุดไปเนาะเศร้ามากคือเวลาเราจะไปวิ่งเทรลใช่ไหมส่วนใหญ่แล้วอ่ะมันไม่เหมือนรายการวิ่งที่ไปเช้าวิ่งเสร็จแล้วเที่ยงก็เตรียมตัวก็กลับแต่วิ่งเทรลส่วนใหญ่มันสถานที่มันจะแบบไกลๆเมืองเพราะฉะนั้นมันจะต้องแบบไปค้างไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมมันเลยต้องวางแผนนะก็แล้วยิ่งมาเป็นแบบนี้อดเลย
ครับ ใช่ น่าจะยาวช่วงนี้น่าจะยาวเลยจนถึงปลายปีนี้
ไม่มีรายการไหนเสี่ยงที่จะทำแบบนั้นนะก็มีหลายรายการที่ได้ชวนเราไปก็ขอขอบคุณมากเลยครับก็สัญญาว่าต่อไปเนี่ยจะไม่ลีลาแล้วจะรีบไปก่อนที่มันจะไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย
ช่วงนี้ไม่ได้ทำอะไรเลย ก็ต้องบอกว่า The North Face เนี่ยเขาส่งรองเท้ามาให้เราเนาะคู่นี้ชื่อ Ultra Swift แต่ว่าปีที่แล้วถ้าจำได้นะครับ ก็จะมีรุ่นชื่อว่าอะไรนะ Flight Trinity เดี๋ยวผมขอสลับหน้าจอนิดนึงแอดมินพัทเพื่อให้ทุกคนได้เห็นภาพว่ามันคืออะไร
Trinity ขอดูหน่อยฮะ ได้ครับ
แป๊บ เป็นไงล่ะ เป็นไง เอ้ย ร้ายไหม
ร้ายครับร้าย
นี่คือ The North Face Flight Trinity นะครับ ที่ผมกำลังพูดถึงอยู่ เห็นชัดๆ แอดมินพัทคุณว่าคู่นี้เป็นยังไงบ้าง
คู่นี้เนี่ยก็ผมก็ได้ใช้แล้วก็ใช้เยอะต้องบอกเลยว่าหนึ่งก็คือมันสวยของผมจะเป็นสีแดงนะครับของแอดมิเตอร์เป็นสีฟ้าคู่นี้ของผมเป็นสีแดงแล้วก็มันค่อนข้างสวยเลยแล้วก็ความสบายเนี่ยช่วงส้นเท้าข้อเท้านี่แจ๋วเลยแต่ว่าคู่นี้เนี่ยก็จะมีปัญหาอยู่นิดนึงนะครับโดยสรุปแล้วก็คือคนที่หน้าเท้าบานๆแบบ
ครับ
2E อะไรอย่างเงี้ยแนะนำให้บวก1ไซส์เพราะตอนนั้นเนี่ยผมไปบวกแค่ครึ่งไซส์แล้วรู้สึกว่า ข้างเท้าจะติดนิดหน่อยนะครับ
แน่น ใช่ ก็ต้องบอกว่ารองเท้าของ The North Face เนี่ย คือมันเป็นรองเท้าแนวคิดฝรั่ง ฉะนั้นเรื่องของการดีไซน์บริเวณหน้าเท้าเนี่ย มันจะค่อนข้างเป็นสไตล์ฝรั่ง คือหน้าเท้าแคบ
ครับผม
ฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจ The North Face อาจจะต้องเผื่อ 1 ไซส์เลยด้วยซ้ำไปนะถ้าเป็นไปได้ไปลองที่สาขาก่อนก็ได้นะครับ
ครับ
ซึ่งตัวนี้ก็ดีนะ เป็นรองเท้าสายแข่งเลยแหละ แล้วก็มี traction อะไร มีความแน่นหนา ความสบายหน้าเท้า ถ้าเกิดมันพอดีเนี่ย ที่ดีเลยแหละ รองเท้าคู่นี้คราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องของ
ครับ
Ultra Swift Admin Plus
ครับผมได้ครับ
ที่ได้มาใหม่ นี่ อันนี้คือสีที่ผมได้มา คือสีดำน้ำเงิน นะฮะ เขาบอกว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ย เป็นรองเท้าที่ เน้น ในเรื่องของการแข่งขัน น้ำหนัก ค่อนข้างเบา drop อยู่ที่
300 กรัม
6 มิลลิเมตร ด้านท้ายของรองเท้าคือ 23 มิลลิเมตร ด้านหน้าคือ 17 มิลลิเมตร ฉะนั้น drop ก็คือ
ครับ
6 นะครับ ก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่ค่อนข้างธรรมชาติพอสมควร คราวนี้เรื่องของ fitting อะไร แอดมินพัทคิดว่าไงกับรองเท้าคู่นี้
คู่นี้เนี่ยผมค่อนข้างที่จะพอใจนะครับแต่ก่อนอื่นนะผมมาบวก1ไซส์นะครับผมบวก1ไซส์ปกติแล้วเนี่ยผมเท้าเนี่ย ถ้าพูดเป็นเซนก็คือ 26.5 เซนคู่นี้เนี่ยผมใส่ 27.5 พอใส่เข้าไปเนี่ยแน่นอนมันก็ทำให้แบบช่วงหน้าเท้าของผมเนี่ยโอเคอย่างว่าเลยนะก็อย่างที่แอดมินเตอร์พูดเลยมันเป็นรองเท้าแนวคิดค่อนข้างจะฝรั่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะหน้าเท้ามันจะเป็น D-Dog นะครับคนที่เท้ากว้างๆเนี่ยอาจจะต้องเผื่อ fitting ผมชอบนะ คือมันกำลังพอดีนี่คือเบื้องต้นเบื้องต้นประมาณนี้
ซึ่งรองเท้าเนี่ยผมบวกขึ้นมา 1 ไซส์เต็มๆนะฮะ ปกติผมใส่ 9.5 คู่นี้ผมใส่ 10.5 นะฮะ ก็ยังแอบรู้สึกว่ามีแน่นๆนิดนึง แต่ว่าก็ใส่ได้สบายแหละ คิดว่าน่าจะวิ่งได้อยู่นะครับ ไม่ถึงกับอึดอัดมาก ฉะนั้นถ้าเกิดใครสนใจเรื่อง sizing เนี่ยต้องดูดีๆนิดนึงนะครับ คราวนี้มาดูเรื่องของ material หรือว่าเทคโนโลยีที่มากับรองเท้าคู่นี้ดีไหมแอดมินพัทเนี่ยฮะ นี่คือเพจหลักของ The North Face เลยนะครับของ US นะฮะ จะเห็นว่ารองเท้าคู่นี้อย่างที่แอดมินพัทบอกน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 300 กรัม คุณคิดว่ามันหนักไปไหมสำหรับรองเท้าเทรล
ผมว่าไม่นะคือ300กรัมสำหรับผมธรรมดาไม่หนักไม่เบาแล้วยิ่งถ้าเกิดว่าไปวิ่งเทรลอ่ะบางทีถ้าเบาวิววิวก็ไม่รู้สิอยากให้มันมีน้ำหนักนิดนึงอะนะเพื่อความแบบความแน่นความคือบางทีถ้ามันเบาวิววิวอารมณ์มันเหมือนมันอยากจะมันเหมือนโรดอ่ะเอออันนั้นมันคือเบาสับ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 เลยนะอันนี้มันก็แบบให้ความรู้สึกแบบ secure อ่ะผมไม่รู้สึกอะไรเรื่องน้ำหนักเอางี้แล้วกันไม่มีคอมเมนต์อะไรเรื่องน้ำหนักไม่หนักเกินไปนะครับกำลังดีเลย
Upper ก็เป็น mesh ที่ผมว่าน่าจะทนทานมากเลยนะ สังเกตหน้าเท้า เพราะว่ามันเป็นแบบตาข่ายแข็งๆ
ครับ
แล้วมีบริเวณพวกเขาเรียกอะไรนะ toe cap เหรอที่กันหน้าเท้าอ่ะ คือแบบมั่นใจได้เลยว่าคุณไปเตะกิ่งไม้เนี่ย รับรองว่าไม่มีปัญหาแน่นอน เชือกคุณคิดว่าไงเชือกของรองเท้าคู่นี้
เชือกนี้ ถ้ากลัวไม่เห็นภาพนะเอาเดี๋ยวเปิดวิดีโอให้ดูว่ามัดเชือกแล้วมันยังเหลือขนาดนี้เนี่ยนี่ขนาดมัดแล้วนะยังเหลือแบบ เชือกยาวอ่ะนี่คือเชือกนะครับแล้วผมยังมัดร้อยเข้าไปในรูนี่ด้วยนะล็อกข้อเท้านี่เข้ามัดเข้าไปแล้วนะยังเหลือขนาดนี้ครับ
<laughs>
ก็
ถือว่าเป็นเชือกรองเท้าที่ค่อนข้างยาวนะ
ยาวครับจะบอกว่ายาวไปเปล่าวะแต่ก็แบบ ไงอ่ะมันก็ยาวอ่ะไม่รู้จะพูดว่าไงอ่ะ
เราก็พูดตรงๆว่าเราไม่ใช่เซียนทางเทรล นะฮะ
ครับ
ก็ถ้าเกิดใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเชือกเนี่ยมันจำเป็นต้องยาวไหมหรือยังไงลองคอมเมนต์มาข้างล่างตรงนี้ได้นะครับก็จะได้แชร์กันว่าทำไมเชือกมันต้องยาวหรือจริงๆมันไม่จำเป็นต้องยาวมันควรสั้นๆอะไรเงี้ย
ไม่รู้
หรือมันเอาไว้มัดอะไรหรือเปล่า หรือที่น่าสนใจคือรองเท้าเทรลหลายๆรุ่นหลายๆยี่ห้อเนี่ยเขาจะมีที่เก็บเชือกด้านบนบริเวณตรงลิ้นเนี่ยแต่ว่าคู่นี้มันไม่มีไงแล้วเชือกมันยาวมากด้วยผมก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ้ยมันเป็นดีไซน์ของมันหรือเปล่าหรือว่าใช้ประโยชน์อะไรยังไงนะครับ
ถูก ครับ
นี่ก็เป็นเรื่องของเชือกเนาะคราวนี้
ครับ
fitting ข้อเท้ารวมๆก็ ผมว่าก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษดูลักษณะที่จะเน้นเรื่องของความทนทานวัสดุข้างเท้าเป็นยังไงแอดมินพัท
วัสดุของข้างเท้านี่ผมชอบนะครับโดยเฉพาะแถวอะไรอย่างเงี้ย heel counter อะไรพวกนี้ผมชอบนะแอดมินเตอร์ผมรู้สึกว่าสบายดีคือ ไม่รู้สึกอะไรอ่ะมันคือดีมากเลยอ่ะผมคิดว่านะมันก็ไม่เชิงให้ตัวแต่มันพอดีมันพอดี
แต่ก็ต้องใช้เวลาในการ break in นิดนึงเนาะเท่าที่รู้สึกเนี่ย
ครับ
เป็นรองเท้าที่ยังมีความ stiff อยู่แรกๆเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาในการ break in พอสมควรคราวนี้มาดูเรื่องของลิ้นอันนี้เป็นสิ่งที่ผมชอบมากเลยลิ้นรองเท้าบางๆอย่างเงี้ยบางดีอะแล้วมันให้ความรู้สึกในการ
ใช่ใช่ ครับ
racing ดีอะไม่รู้นะเป็นความชอบส่วนตัวรองเท้า คู่ไหนมีลิ้นบางๆอย่างเงี้ยผมมักจะชอบเพราะว่ารู้สึกว่ามันเข้ากับหลังเท้าได้ดีเรื่องโฟมแอดมินพัทโฟมที่มากับรองเท้าคู่นี้เป็นยังไงบ้างโฟม2แบบนะ
ครับ ใช่ใช่เขาเรียก extra foam extra foam แล้วก็ผสมกันกับ fast foam
นี่ครับผมไฮไลท์ให้ดูนะฮะก็คือ midsole เนี่ยประกอบไปด้วยโฟม2แบบซึ่งก็คือ extra foam ตรงบริเวณ หลังเท้านะครับแล้วก็หน้าเท้าเนี่ยจะเป็น
ครับ
fast foam ไอ้ extra foam เนี่ยเน้นมาเพื่อให้ความสบาย ในการสวมใส่ส่วน fast foam เนี่ยก็ให้ในเรื่องของการตอบสนองรองเท้าที่ดีอันนี้คือเป็นเรื่องของเทคโนโลยีนะเรายังไม่สามารถพูดเรื่องของการของ feeling อะไรได้เพราะว่าเรายังไม่ได้ลองจริงจัง outsole เป็นไงครับ outsole แอดมินพัทคิดว่าไง
เอาโซเนี่ยเบื้องต้นผมก็ไปลองลง light trail มาก็ คิดว่ามันไม่มีปัญหานะครับ นี่คือเอาโซนะมีภาพให้ดูนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเปิดวิดีโอให้ดูแล้วกันนะครับ
ใช่
ตัวเอาโซก็มี traction ที่ตามสไตล์รองเท้า trail นะก็จะมีแบบยึกยึกยักยักเยอะหน่อยแต่ไม่ถึงกับเยอะมากเหมือนกับพวกแบบ extreme อ่ะ
ผมรู้สึกว่าดอกยางของรองเท้าคู่นี้มันไม่ได้สูงมากนะแต่ว่าสเปคของเขาเนี่ยเขาบอกว่าออกแบบมาเพื่อ
ถามว่า
Technical Trail เลยนะ
โอ้ก็คือแบบโหดๆว่างั้นเถอะ
ซึ่งผม ใช่ผมไม่แน่ใจว่าการยึดเกาะเนี่ยมันจะดีมากน้อยแค่ไหนเพราะว่ารองเท้า Racing ส่วนมากเนี่ยที่เน้น ในเรื่องของ Technical Trail เนี่ยบางทีดอกยางจะสูงหน่อย แต่ว่าคู่นี้เนี่ยดอกยางจะไม่สูงมากนะครับ อย่างไรก็ตามคือเขาเน้นในเรื่องของน้ำหนักแล้วก็เรื่องของการวิ่งเร็วไง บางทีเนี่ยการที่ให้ดอกยางสูงๆมาอาจจะวิ่งไม่มันหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจ ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็ต้องดูในตอนรีวิวทีว่ามันจะ work หรือไม่ work แค่ไหน ดูแล้วก็น่าจะมีความทนทานพอสมควรนะเอ็ดมินพัท
โอเคเลยอ่ะผมว่าความทนทานคงไม่ต้องไปพูดถึงหรอกเพราะว่ามันดีมากเลย
แล้วสังเกตตรงบริเวณเอาโซเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็นช่วงๆด้วยนะ เห็นไหมมีรูอย่างเงี้ยเพื่อให้มันสามารถที่จะ flex ได้นะฮะไม่เป็นแผ่นเดียวกันจนเกินไป
ครับ
เพราะว่า
ใช่ถูกต้อง
รองเท้าหลายๆรุ่นเนี่ยมันมาเป็นแผ่นเดียวเลยนะเอาโซอ่ะ แต่ว่าคู่นี้เนี่ยเขาพยายามที่จะแบบออกแบบให้มันสามารถมี flex บริเวณหน้าเท้าได้นะครับ ซึ่งก็น่าจะช่วยในเรื่องของการวิ่งตวัดเท้าอะไรอย่างเงี้ยได้ดีขึ้น
ตรงเนี้ย ใช่ครับเหมือนเป็นร่องลงไปอย่างเงี้ยเหมือนมันโดนกรีดอะไรสักอย่างใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นเทคโนโลยีของรองเท้าซึ่งเดี๋ยวผมงอให้ดู
ใช่ ใช่
เนี่ยมันจะงอได้มันทำให้เวลาวิ่งไปเนี่ยมันงอได้ดีขึ้นมี mark แดงๆอยู่เห็นไหมสีแดงๆตรงเนี้ยคือบอกว่ามันมีการสามารถที่จะ flex ได้แจ๋วเลย
ซึ่งไม่แน่ใจว่าจะมีผลเกี่ยวกับเรื่องของการระบายอากาศกับระบายน้ำหรือเปล่านะ
มันไม่ได้ขาดทะลุลงไปอะนะเพียงแต่ว่ามันทำให้งอได้ง่ายขึ้น
โอเคครับ และนี่ก็คือเทคโนโลยีคร่าวๆที่มากับเจ้ารองเท้า The North Face Ultra Swift คู่นี้นะครับ ก็อย่างที่บอกไปว่าพวกเรายังไม่ได้มีโอกาสลองจริงๆจังๆเลย เพราะว่า เนื่องจากสถานการณ์ช่วงนี้ไม่เอื้ออำนวยนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครสนใจยังไงก็ไปดูที่เพจของ The North Face Thailand ได้เพิ่มเติมได้นะครับ น่าจะจำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้วในช่วงเดือนเมษายนนี้ เอาเป็นว่าใครมีความคิดเห็นคอมเมนต์ยังไง มีประสบการณ์อะไรยังไงมาแชร์ ก็คอมเมนต์ลงมาตรงข้างล่าง comment section ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณทาง The North Face Thailand นะครับที่ส่งรองเท้าคู่นี้มาให้พวกเรา2คนในการทดสอบนะครับ เอาเป็นว่ายังไงถ้าเกิดมีโอกาส จะลองกันอีกทีแล้วกัน แล้วก็มารีวิวแบบเต็มที่อีกทีเนาะแอดมินพัทคุณอยากจะทิ้งท้ายอะไรไหมกับรองเท้าคู่นี้
มันน่าเสียดายที่เราไม่สามารถออกไปลองได้อะนะผมก็มีความคิดว่าจะออกไปวิ่งแบบในอะไรอ่ะอุทยานด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไปถึงก็พี่เจ้าหน้าที่เขาก็ไม่สบายใจเนาะกับการที่แบบทำอะไรอย่างนั้นใช่ไหมมันไม่ใช่ช่วงปกติเพราะฉะนั้นก็อ่ะก็เอาที่มันชัวร์ดีกว่านะครับช่วงนี้ก็เลยวิ่งแบบ <laughs> วิ่งในสนามหญ้าที่บ้านอะไรไปแล้วกัน แล้วก็แต่เบื้องต้นผมลองกับถนนถือว่าโอเคนะผมว่ารองเท้าเทรลที่สามารถวิ่งในถนนแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบมันเสียเปรียบเมื่อเวลาอยู่บนถนนได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับอาจจะเป็นความประทับใจที่มีก็ได้เป็นไปได้นะครับโดยเฉพาะไอ้ตัวด้านหลังที่เปิดได้ผมคิดว่ามันเป็นลีลาที่ดีนะอาจจะเอาไว้ใส่ไอ้พวกอะไรนะ gaiter ใช่ไหมเขาเรียกว่า gaiter ป่ะ
ใช่ใช่คิดว่าอย่างนั้น
ตรงเนี้ยนะครับ
การโคลนการหินการดิน
เผื่อไม่เห็น ผมว่าก็น่าสนใจดีไม่ใช่แหละสวยดีก็สวยดี
<laughs> เป็นลีลาเล็กๆน้อยๆนะ
ใช่ก็เป็นลีลาที่ชอบอันนึงเลยนะค่อนข้างที่จะมันสวยนะครับยังไงก็สำหรับเบื้องต้นก็คงจะพูดอะไรมากกว่านี้ไม่ได้นะครับเพราะว่า
ใช่
มันยังไม่ได้ลองเยอะไงมันเทรลด้วยมันยิ่งลองยากอ่ะ
ก็เป็นการลองการรีวิวแบบใหม่ๆด้วยไม่ใช่อะไรหรอกจะสังเกตเห็นว่าพวกเราแบบดูเวอร์ๆเพราะว่ามันต้องควบคุมหลายอย่างในเวลาเดียวกันนะครับก็อาจจะดูติดๆขัดๆนิดนึงแต่ไม่เป็นไรอยากจะลองให้เพื่อนๆดูแล้วก็ เห็นว่ามันสามารถทำอย่างนี้ได้เหมือนกันนะฮะอ่ะวันนี้ขอพอแค่นี้ก่อนแล้วกันไว้เดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าคลิปต่อไปจะเป็นอะไรติดตามด้วยนะครับกับ where2run ครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม